สวัสดีครับผมครูเอกครับเป็นจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก นะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ้ยสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยนะครับ ก็ มาทำคลิปนะครับ โพสต์ในชั้นเรียนเวลาประมาณ สิบนาฬิกานะครับ ส่วนทางช่อง YouTube ก็เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ยังเป็นเลขกลุ่มบริหารอยู่ แต่เมื่อวานนี่รู้สึกจะเป็นบริหารทุกอย่างนะ เพราะว่าเป็นเลขสี่แปดนะ แต่วันนี้ก็เป็นกลุ่มบริหารเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือเลขกลุ่ม แปดเก้าหกสอง แปดเก้าหกสอง นะครับ ถึงขอมาทางชั้นเรียนนะ ซึ่งกลุ่มเนี้ยครูเอกมองว่า เป็นกลุ่มบริหารก็จริง แต่เป็นบริหารแบบนะครับ บริหารแบบ เข้าอกเข้าใจ อ่า เพราะว่ามันก็ รวมกับการมี หกสองสองหก นั่นแหละนะครับ ก็เป็นการที่แบบว่าเวลาที่จะ จัดกงจัดการอะไรพวกเนี้ยก็มักจะเน้นในเรื่องของการมองภาพรวมของผู้คนที่อยู่ในองค์กรอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาชมรีวิวลึกๆกันนะครับ โอเค มาพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับ เลขกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขกลุ่มที่มีเลขคู่นะครับ สามคู่ที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ก็จะมี แปดเก้าเก้าแปด เก้าหกหกเก้า แล้วก็ สองหกหกสอง นะครับ ทั้งสามคู่ทำไปแล้วสามารถกลับไป ชมคลิปย้อนหลังได้นะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มสามตัวนะครับ ก็สามารถ หาชมกันได้ในเลขกลุ่มสามตัวที่เป็นกลุ่ม แปดเก้าหกหกเก้าแปด นะครับ แล้วก็ สองหกเก้าเก้าหกสอง นะ ทั้ง ทั้งหมดอะ ทั้งห้าคู่ ทั้งสามคู่ คู่ คู่สาม เอ่อ สามคู่ แล้วก็ไอ้กลุ่มสามตัวสองกลุ่มเนี่ย ก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใครอยากฟังให้มันเป็นการขยายความกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ให้มันลงลึกกว่านี้ก็สามารถกลับไปชมย้อนหลังได้นะครับ โอเค เลขกลุ่มของเรานี้ แปดเก้าหกสอง นะครับ บริหารอย่างเข้าใจเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่องการบริหารก็แน่นอน ก็จะเป็นลักษณะการตัดสินใจ การ วางแผนการลงมือทำอะไรพวกนี้นะครับ ก็ ดูที่สี่ตัวท้ายก่อน เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องสี่ตัวท้ายก่อนนะครับ คนลงท้ายเลขสอง ดูซิว่าจะเขาจะมีแนวคิดในการบริหารยังไงนะครับ ตัวตนนะครับ คนที่เป็นเลขสองนะครับ อ่า เขาเป็นคนที่ข้อดีนะ ใจเย็นนะครับ เขาเข้าใจคนอื่น เขาเป็นคนที่ค่อยๆมอง มองเนี่ย เพราะมันเป็นธาตุดินนะ แล้วยิ่งเป็นธาตุดินที่อ่อนกว่า ธาตุดินที่เป็นเลขห้านะ เวลาที่เขามองนะ เขาค่อนข้างจะมองในเรื่องของผู้คน ความเข้าอกเข้าใจในเนื้อหาที่ได้รับเข้ามามากกว่า คือไม่ใช่ว่าห้า ไม่ดีนะห้านี่ดีแต่นี่คือเน้นไปทางของแบบว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเรื่องนี้ตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันจะไปกระทบใครบ้าง มันจะไปกระทบสิ่งไหนบ้างค่อนข้างจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนแบบไม่ใช่แบบละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนแบบเลขห้านะแต่แบบเป็นความละเอียดอ่อนว่าเฮ้ย เราตัดสินใจแล้วมันจะได้ยังไง ถามว่าแล้วเป็นคนคิดช้าไหมแน่นอนครับคิดช้าไม่ได้คิดเร็วเพราะว่าเขาใช้เวลาคิดนาน อยู่พอสมควรแต่สิ่งที่เขาคิดเนี่ย มักจะเป็นการที่มองว่าไอ้สิ่งที่เข้ามาเนี่ยสมมติว่าเป็นปัญหาอะไรสักอย่างนึงเนี่ย เวลาเราแก้ไขเราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยมันจะไป มันจะไปกระทบคนอื่นไหม นึกออกใช่ไหมครับมันจะไปกระทบคนอื่นไหม มันจะมีผลยังไงถ้าเกิดว่าตัดสินใจไปแล้วมันจะตึงหรือมันจะ คือเขาเป็นคนตัดสินใจนานจริงแต่ไม่ใช่เป็นคนที่ เรียกว่าตึงอ่ะ ไม่ได้ตึงขนาดนั้น อืมแต่ก็ไม่ได้เร็วนึกออกไม่ได้รีบไม่ได้อะไรแบบ ประมาณว่า อ้าวไหนเธอเห็นประมาณว่าเราไปไปไปปรึกษากันเงี้ยก็จะบอกไหนเธอเห็นด้วยกับฉันน่ะแต่เขาจะเป็นผลแบบฉันก็เห็นด้วยนะแต่ขอ ดูนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ เสียก่อน ทำให้บางที <laughs> เวลาที่เวลาที่คนที่เขามาคุยด้วยอะไรพวกนี้หรือแบบอยากจะให้มันตัดสินใจแบบฉับไวไปเลย เรียกปึ้ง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 เนี่ยบางทีก็อาจจะยังไม่ได้คำตอบในครั้งแรก จะเป็นคนประมาณนี้นะครับนี่ มันก็เป็นข้อเด่นข้อด้อยนะในตัวนะครับ แต่ว่าถามว่าคนเนี้ยมีคนบอกว่าแล้วมันเป็นเรียกว่าใจอ่อนได้ไหม คือเนื่องจากเป็นคนละเอียดอ่อนนะ คือเขาจะใจอ่อน ดาวจันทร์เนี่ยเขาจะใจอ่อนเฉพาะกับคนที่เขาเปิดนะเขาทบทวนมาอย่างดีแล้วแหละว่าเออคนนี้เรื่องนี้นี่นี่ใคร ถ้าเกิดว่ามีใคร มาขอความช่วยเหลือหรืออะไรไง ต้องรู้จักมักจีหรือว่าต้องรู้จักเขามานานพอสมควรจนเขาเนี่ยเปิดใจนะ ถ้าไม่เปิดใจนะเขาก็ไม่แทบไม่สนใจเลยนะ นึกนึกภาพออกใช่ไหมครับเราไม่รู้จักใครเลยแล้วเดินไปเนี่ย พี่ช่วยผมหน่อยอะไรเงี้ย คือถ้าคำว่าใจอ่อนหมายถึงว่าการแบบพิจารณาว่า ช่วยทันทีหรือไม่ทันทีอะไรพวกเนี้ย เลขสองอ่ะไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะไม่ได้เป็นคนว่าเจอใครก็อ่อนไปหมดนะ คือไม่รู้จักกันนะก็เดินสวนกันตามถนนตลาดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าช่วยตลอดนะ ก็คือเอาผมไม่รู้จักกันนะจะก็คุยกันทำไมนึกออกใช่ไหมอันนี้คือมุมมองของครูเอกนะ ที่สังเกตนะครับที่สังเกตคนที่มีเลขสองเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นและธรรมชาติเลขไม่ได้เป็นแบบว่าใจอ่อนอะไรขนาดนั้นนะ อย่างลืมว่าเขาเป็นธาตุดินนะเขาก็เหมือนเลขห้านั่นแหละเลขห้าด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเขาก็เลขห้าจะจะเร็วกว่าด้วยซ้ำในในมุมมองนะว่าเวลาที่มีคนมาขอแล้วเขารู้สึกว่าไอ้คนเนี้ย ไม่ต้องรู้จักก็ได้ แต่คนเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยโอเคกูรับได้กูก็ช่วยนึกออกใช่ไหมแต่แต่แต่วิธีการสะท้อนกลับของคนเลขสองกับเลขห้าจะต่างกันคือถ้าเลขห้าเนี่ยก็จะแบบ ช่วยกับไม่ช่วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเลขสองเนี่ยก็จะแบบ ไม่เอาเลยอ่ะก็ไม่รู้จักก็เฟดหนีไปเลยคือ ไม่ได้ไม่ได้ปะทะก็คือแบบเดินผ่านไปผ่านมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยก็ผ่านไปเลยไม่รู้จักกันนะ แต่ถามว่าเขารังเกียจคนที่มาขอความช่วยเหลือไหมไม่ได้รังเกียจนะ แต่แค่ไม่รู้จักกันนะจะช่วยทำไม <laughs> หลายคนเลยมองว่าเอ้ย เออเลขเนี้ยมันจะช่วยทุกคนไหมสำหรับผมมุมมองของผมไม่ได้ช่วยทุกคนแต่ถ้าเกิดเป็นญาติพี่น้องคนรู้จักที่เคยเพื่อนฝูงอะไรที่เคยรู้จักกันมาจนแบบรู้อยู่แล้วว่าคนนี้เป็นใคร อันเนี้ย เขาจะเปิดใจอยู่พอสมควรว่าโอเคช่วย ช่วยเลยแหละเพราะรู้จักอยู่แล้วนี่นึกออกใช่ไหมครับก็จะเป็นคนประมาณนั้น นะครับอันนี้ให้ทำความเข้าใจก่อนนะว่าไม่ได้ช่วยทุกคนแต่ถ้าแบบตัวเองใช้รู้สึกว่าใจอ่อนเพราะว่ากับแบบถ้าจะมองว่าใครก็ได้เนี่ยไม่ใช่นะ สำหรับคุณเองจะมองว่าไม่ใช่นะครับนี่คือเลขสองท้าย อ่ะโอเคตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหก เมื่อเขาพิจารณาสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วเขามักจะให้มันเกิด ความสร้างสรรค์ อยู่เสมอ เพราะนั้นความคิดไอเดียหรือวิธีการจัดการต่างๆที่ออกมาจากคนที่ลงท้ายด้วยหกสองมักจะเป็นภาพที่สวยงาม ในระยะยาวนะภาพที่สวยงาม รูปมันจะออกมาแบบเออโอเคเหมือนจะเข้าใจแทบทุกเรื่องในโลกนี้ เพราะฉะนั้นกว่าที่สิ่งนี้จะออกมาได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาต้องพิจารณาอะไรสักอย่างเนี่ยแสดงว่ามันคือดีที่สุดแล้วอะ ดีที่สุดแล้วสำหรับสำหรับตัวเขาเองแล้วก็สำหรับคนรอบข้างแล้วอะ ผมมองว่าโอเคอยู่นะอืมผมมองว่าโอเคนะวิธีการคิดแบบเขาเนี่ยทำให้เวลาใครเข้ามาปรึกษาหรือใครที่มาคุยมียกปัญหาอะไรมาเขาแก้ปัญหาได้หมด แต่ต้องเป็นแนวทางที่มัน เกิดขึ้นได้นะแล้วก็เป็นประมาณให้มันดูดีด้วยนะไม่ธรรมดานะครับโอเคตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเก้าเนี่ย เวลาเขาจะพอเขาได้ไอเดียหรืออยากจะทำอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นด้วยวิธีการที่หลากหลาย ไม่ซ้ำซากไม่จำเจ อ่า มีทางไปได้ตลอดคนคนนี้ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยมันต้องได้เกิดแน่นอน นะแล้วเป็นการเกิดที่แบบว่าครอบคลุมด้วยนะเพราะนั้นสิ่งที่เกิดจากคนที่มีเลขเนี่ย เหมือนจะสบายๆในสายตาของคนอื่นแต่จริงๆมันผ่านวิธีการกลั่นกรองมาด้วยจินตนาการของเขาแล้วว่าโอเคต้องประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ใช้วิธีการที่หลากหลายว่าโอเค ถ้าอย่างนี้ทำไม่ได้เอาแบบนี้ก็ได้ลองแบบนี้นะลองแบบนี้นะ ผมว่าเขาเป็นนักทดลองไกลๆนะ แต่ทดลองในสิ่งที่สามารถตอบโจทย์ทั้งตัวเองได้แล้วก็คนอื่นได้ มองภาพได้ออกได้เก่งนะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นกลุ่มนี้ทีเด็ดอยู่ที่ตำแหน่ง ด้านที่เขาทำที่เขาถนัดเนี่ยมันเป็นเลขแปด คุณลองคิดดูคนที่มีไอเดียแบบนี้แล้วก็ทำให้มันจริงจังขึ้นมา แล้วก็สามารถทำการบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ให้เข้ากับผู้คนได้หมดเลย นะครับแสดงว่าเขาจัดการอะไรเนี่ย คือผมมองว่าเขาทำหน้าที่ในการบริหารจัดการกับผู้คนได้ดีเป็นฝ่ายบุคคลที่ไม่ได้โหดเหี้ยมแต่เน้นการเข้าใจ นึกออกใช่ไหมครับเน้นการเข้าใจว่าเอ้ยถ้าเราตัดสินใจแบบนี้คนพวกนี้ทำได้ไหมถ้าเราตัดสินใจแบบนี้คนเหล่านี้ แก้ไขได้ไหม ทำงานให้เราได้ไหม พอมีแนวบริหารแบบนี้มันจึงเป็นลักษณะของการเออโอเค ได้อยู่นะ ทำอยู่นะ คนที่เข้าไปหารู้สึกว่าได้คำตอบ มีความสนุกสนานมีความ มีความสนุกในงานที่ทำด้วย ผมว่าเขาเป็นคนจัดการบริหารจัดการที่ดีนะ นี่แหละกลุ่มของเลขนี้แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นอ่ะผมเข้าใจว่าที่ขอมาเนี่ยมันจะไปมุมของการเงินใช่ไหม เดี๋ยวค่อยพูดกันเวลาถึงตอนเงินนี่คือวิธีการบริหารจัดการของคนที่มีลักษณะเลขแบบนี้นะครับผมอ่านี่คือด้านหลัง ส่วนด้านหน้า อันนี้ก็ทีเด็ดนะไม่ธรรมดาเพราะว่าเปิดหน้ามาเป็นเหมือนแบบ เอ่อ คนที่บุคลิกเหมือนจะดูดุดูอะไรแต่มีความเป็นตัวของตัวเองเป็นเอกลักษณ์แล้วแต่งตัวสะอาดสะอ้านท่าทางใครเข้าหานี่ดูอ่อนโยนนะสีตัวหน้านะครับ เวลาเข้าหาแบบเหมือนเราไปเจอ คุณครูแนะแนว หรือคุณครูภาษาอังกฤษน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมนึกภาพตามออกนะก็คือมันจะมีความเป็นครู มันจะมีความเป็นผู้นำมันมีความเป็นผู้ใหญ่ อยู่ด้วยแต่เป็นผู้ใหญ่แบบเชิงใจดีอ่ะ แปดเก้าหกสองนะครับแล้วก็แต่งตัวดีแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อ แต่เราเราเห็นปุ๊บเราคนนี้มันดูเป็นผู้ใหญ่แต่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ มีความอบอุ่น อยู่ไกลๆด้วยนะครับแต่งตัวดูดีมากก็ถือว่าเป็นสายเสน่ห์ได้อีกสายหนึ่งนะใครต้องการผู้ใหญ่ใจดีไว้แบบเอ้ย เป็นที่พึ่งอะไรพวกเนี้ยเออ เนี่ยด้านหน้าก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้คือด้านหน้าด้านหลังนะครับสำหรับภาพรวมนะเรื่องเสริมต่อไปเรื่องของความรักเมื่อกี้เชื่อมโยงมานิดหนึ่งเรื่องของบุคลิกถ้าใครชอบคนลักษณะเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นใจดีนะครับเข้าอกเข้าใจ นะครับแต่ว่ามันจะมีมุมหนึ่งคือ เขามักจะเข้าใจก็จริงแต่สุดท้ายแล้วเวลาคุยคุยกันก็ต้องเป็นการ แชร์กันนะแชร์ความรู้สึกกันแชร์ฟีลลิ่งกันว่าเฮ้ยไม่ใช่นะฉันจะต้องอย่างนี้ฉันจะต้องอย่างนั้นอะไรเขาจะไม่ค่อยตามแต่เขาจะเป็นลักษณะของคิดไปด้วยกันทำด้วยกันแล้วก็ทำร่วมกัน แต่เขาเหมือนกับแบบควบคุมอยู่ข้างหลังเออเป็นลักษณะประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ผมก็มองว่าถ้าเป็นลักษณะของถ้าเป็นผู้ผู้หญิงนะ เหมือนอยู่เป็นช้างเท้าหน้าก็จริงแต่แบบเออถ้าช้างเท้าหน้าไม่ไปอ่ะ <laughs> ช้างเท้าหลังก็จะคิดว่าจะได้ไป <laughs> ประมาณนั้นเออเขาเป็นคนแบบ คุยกันดีๆผู้หญิงใช้ผมถือว่าโอเคนะผู้ชายใช้ก็ยังดีก็เป็นผู้ชายอบอุ่นไปเลยนะครับก็ถือว่าในมุมมองของเราคุยชอบนะมันเป็นลักษณะของการแต่งตัวบุคลิกภายนอกแล้วก็การเข้าอกเข้าใจกันนะครับผมก็ ถือว่าถ้าเรื่องความรักเป็นเชิงบวกแล้วกันเพราะเรื่องนี้มีความมีเสน่ห์ด้วยแหละนะครับผมอ่ะโอเคนี่คือเรื่องของความรักสุดท้ายเรื่องของการเงินอันเนี้ยประเด็นหลักๆเลย ที่ขอมา หาเต็มสิบนะกูอยากให้ยี่สิบเลย การหาเงินเยอะมาก ยี่สิบสามสิบ เลยแหละเออเกินเกินเป้า คือมีวิธีการหาเงินหลากหลายอ่ามันมาจากเลขเก้าวิธีการหลากหลายในการหาเงินเข้าอกเข้าใจวิธีการหาอย่างดีว่าจะต้องหายังไงหาแบบไหนแล้วก็ตั้งใจทำ ตั้งใจหานะครับหาเก่งมากครับ นะครับส่วนการใช้จ่ายก็ถือว่าดูดีระดับหนึ่งเลยนะ เต็มสิบให้แปดเลย เต็มสิบให้แปดเลยเพราะว่าหนึ่ง กว่าจะใช้จ่ายคิดแล้วคิดอีกว่ามันเหมาะกับเราไหมมันเหมาะกับคนในครอบครัวไหมนู่นนี่นั่นอะไรแต่ว่าแต่ถามว่าเป็นคนที่เก็บเงินเก่งเลยไหมคือเมื่อไหร่ที่เป็นของที่มันตอบโจทย์ไปแล้วหรือว่าแบบของที่แบบต้องใช้ต้องบริหารต้องลงทุนอะไรพวกนี้เขาก็ลงทุนนะ ไม่ได้เก็บอะไรจ๋าขนาดนั้นคือมันถ้ามันเกิดงอกเงยได้ก็งอกเงยถ้างอกเงยไม่ได้ ก็ว่ากันอีกที แต่ต้องก็ต้องจ่ายเพื่อให้เงินมัน เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะเขาเป็นคนที่ต่อยอดเก่ง ประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นการจะ ถามว่าเก็บอยู่จ๋าเลยไหม ก็ระดับหนึ่งแต่ไม่อยู่ขนาดนั้นนะ ก็ต้องมีเรื่องใช้จ่ายอยู่บ้างอยู่แล้วนะครับมันเพราะว่ามันเป็นเลขที่ไม่ได้เชิงแบบเก็บเงินนะแต่มันเป็นเลขการบริหารจัดการแค่นั้นเองนะครับผมก็ รวมๆแล้วให้ แปดถึงเก้า เลยนะกลุ่มเนี้ยครูเอกชอบเลยนะเรื่องของการเงินนะ แปดจุดห้า แล้วกัน นะครับเพราะว่าเรื่องใช้จ่ายก็ต้องมีอยู่แล้วแหละนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่ขอมาทางชั้นเรียนเนาะน่าจะตอบโจทย์ผู้ที่ถามมาไม่มากก็น้อยนะครับเอาไปพิจารณาประกอบการตัดสินใจในการใช้หมายเลขของท่านนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ